สวัสดีค่ะหนุ่มชาวสวน
สวัสดีครับ
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ
ครับมาแต่เช้าครับเพราะว่าจะมาทำอะไรกินในสวน มาทำอะไรกินในสวนเช้าเช้า
ทำอะไร วันนี้คิดว่าจะได้ตัดยางไหม
มันมืดฝนมืดฝนน่าจะยังไม่ได้ตัดหรอกวันนี้
อากาศไม่ดีนะขมุกขมัว
อากาศไม่ดี อากาศไม่ดีมาก อากาศไม่ดีมากเดี๋ยวจะฉีดมดดิ ฉีดมดเอายามดมาฉีด มดดำเดินเต็มหมด ก็เหมือนฝนจะตก โอ้โห
มดกัดเหรอ
มดดำ มดดำเยอะแยะเลย
กินกาแฟยังวันนี้ นี่มีมะระ
กินแล้ว
มะระจากสวนเดี๋ยวกินกับน้ำพริกก็ได้
กินแล้วครับกินแล้วครับ
เนี่ย นี่กาแฟ วันนี้ยางก็คงไม่ได้ตัดนะหมุกขมุกขมัว
ไม่ได้ตัดหรอก
เพราะนั้นก็ต้องจัดแต่งดอกทุเรียนนะวันนี้
ดอกมันบานแล้วดอกมันบานแล้วเดี๋ยวค่อยตัดตอนที่ว่าเป็นพวกใหญ่แบบหางเย้แล้วก็หางเย้ร่วงอ่ะ
ห่างแง
พอหางเย้หลุด พอเท่ากับไข่นกกระทา พอลูกไข่นกกระทาหรือลูกใหญ่ถ้าส้มมะนาวนี่ก็แต่งได้
ตอนนี้ลูกเท่าไหร่ลูกนิดเดียว
ตอนนี้เพิ่งบาน
เพิ่งจะร่วงไม่ใช่เหรอ
อันนี้เพิ่งจะบานเองเพิ่งจะบาน
ดอกบานร่วง ได้2 วัน
บานไม่หมดที่ ทุเรียนมันสองรุ่น
คิดว่าปีนี้ทุเรียนน่าจะดีไหมแพงไหม
ก็ไม่รู้อยู่ที่กลไกการตลาด
<laughs>
แพงไม่แพงยังไม่รู้
ได้เลยนะ
แต่ที่รู้ก็คือว่าไว้ลูกเยอะๆปีนี้ ไหนๆดอกมันก็มาเต็มแล้วไว้ลูกเยอะๆ
ตอนนี้8 โมงบรรยากาศแบบ ไฟยังติดอยู่เลยอะไฟหน้าบ้าน
ขมุกขมัว
ตั้ง
มีไฟส่วนตัวนะ
ตั้ง
สบายอย่างมีไฟส่วนตัว
ตั้ง ดูมันไม่ตื่นแอะมาแม่ มา มาเร็ว มา มาแม่เร็วมา มาอย่าดื้อ ยัง จะเทพื้นก็ยังไม่ได้เทค่ะฝนมันจะตก
ทำท่าจะเทวันนี้แหละแต่ว่ามันมืดฝนอยู่ บุญรอด บุญรอดไก่ไข่ไก่ไข่ ไก่ไข่ ช่วยเหลือมาจากริมถนน เรียกว่าบุญรอดไม่ได้ขโมยนะมันตกจากรถมา ดูเลยปลาไปเลี้ยง โอ้แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว
บุญรอดจากไข่แล้ว ขึ้นมาแล้วนั่น
ใบยางก็กำลังเต็มแล้ว ใบยางกำลังจะเต็ม
โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ
เอาไม่เอา
บ๊ายบายก่อนเร็ว
อะ เอาไม่กลับบ้านเลย
เสร็จแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆครับ
บ๊ายบาย